สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านเลยนะคะ 10 ปีค่อยเจอกันครั้งหนึ่งนะคะกับสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พามาดูบรรยากาศบ้านส้มโอนะคะ เนี่ยที่เขาเรียกว่าห้วยกะซะค่ะ พากันมาหาหอยค่ะ อยากกินหอย ก็เลยพากับเพื่อน เพื่อน 3 คนค่ะ แล้วก็ลูกของเพื่อนอีกคนนึงมากับเรือ2ลำ แต่ว่าลำนี้ต้องเอามาคืนค่ะ แล้วก็จะเอาอีกลำหนึ่งกลับ หนุนเพื่อนเขารออยู่กระท่อมน้อย อันนี้คือบรรยากาศทิวทัศน์ของในหมู่ไปในอ่างเก็บน้ำ ห้วยกระซะนะคะ น้ำตัวนี้คือมันจะไหลมาจากตรงบนเขาหนุน บรรยากาศดีเวอร์ค่ะ สุดๆเลยค่ะ บรรยากาศแถวนี้ เนี่ย สวัสดีค่ะ อันนี้คือเพื่อนสาวค่ะ เพื่อนจิค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนสิเป็นคนพายนะคะ เพราะว่าส้มโอจะเป็นคนถือกล้องเนาะ นานๆทีจะทำคลิปอ่ะ ให้มันได้คลิปแค่5 นาที เมื่อกี้ก็ส้มโอก็คือ พายเรือมารับคูจิ เพราะว่าต้องเอาเรือมาส่งตรงนี้ เพราะว่าธรรมดาเรือตรงนู้น เรืออยู่นู่น เนี่ยก็ให้คูจิเป็นคนถ่ายวิวก่อนนะคะ เนี่ยดูบรรยากาศไปรอบๆเลยนะคะ นานที่พี่หนค่ะส้มโอจะทำคลิป ก็ลองทำลองดูค่ะ เช็คเรตติ้งก่อนว่ายังโอเคไหมอ่ะ ว่าจะไลฟ์สดค่ะ แต่ก็คงจะไม่ละ ยังไม่ไลฟ์ ทำคลิปไปก่อนเนาะ พูดถึงบรรยากาศของบ้านส้มโอเนี่ยแหละค่ะ บรรยากาศ ตะวันใกล้จะลับฟ้า เนี่ย คือเป็นหน้าที่ของคุจิพายแล้วนะคะ แต่เรือตรงนี้ลำเล็กดูสภาพของคนนะคะ ส้มโอก็โอ้โห คนอวบอวบหน่อยอ่ะ คุจิก็จะอวบอวบหน่อยอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ว่าถึงตรงนู้นแล้ว เพราะคนที่เขาไปหาหอย คือส้มโอไม่ได้ไปหาหอยกับเขา คือเรือมันมีเรือไอ้ยโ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 ยยังไม่ไปค่ะ เดี๋ยวนะคะ คือมันเป็นหน้าที่ของคุจินะคะ ที่ต้องรับผิดชอบพายเรือ คืออันนี้คือเรือของพวกหาปลานะคะ เรือของพวกส้มโอไม่มีหรอกค่ะ ธรรมดาก็พายด้วยกันค่ะ เดี๋ยวคุจิ เอาไม้พายก่อน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว โอเคค่ะ ไม่ ค่อยไม่ได้ดึงไอ้นี่ไปไง เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เขายังไม่ดันออก เพราะว่ามันติดขี้โคลน ต้องช่วยค่ะ ต้องช่วยคุจิค่ะ ว่าส้มโอเป็นคนตัวหนักค่ะ เนี่ย ธรรมดาก็พายกัน2คนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวส้มโอขอให้ ถ่ายวิวทิวทัศน์ก่อนนะคะ ดูนะคะเนี่ย ไม้พายก็คือเอาไม้ไผ่ตามนี้นะคะ นี่ค่ะ วิวทิวทัศน์ของบ้านส้มโอเนี่ยบรรยากาศสวยมากค่ะเนี่ย คุจิมัดดีหรือยังเรือ มัดดีหรือยัง เนี่ยค่ะ บรรยากาศบ้านของส้มโอเนาะเนี่ย อันนี้เขาเรียกโอ๊ยโอ๊ยว้าย กล้องฉันนะ นี่ค่ะบรรยากาศ โอเคโอเค นี่ค่ะบรรยากาศบนรอบๆนะคะเนี่ย ป่าบัวเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย คือสมัยตอนส้มโอของเด็กๆนะคะ มันจะมีเหมือน ตรงนี้จะเป็นป่าบัวถึงเทศกาลอะไรนะคุจิ วันเข้าไอ้วันวิสาเนาะวันที่เวียนเทียนน่ะเนาะเออ จะมาเอาดอกบัวตรงนี้ตลอดเลยอะค่ะ เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มขยับขยายมาตรงนี้แล้วค่ะ เนี่ย
บัวหมดเลยนะ
ใช่บรรยากาศบ้านส้มโอยอมรับเลยค่ะ คือ หุบเขาแห่งคือคล้ายๆผู้ส้มโอพูดไม่ถูกอะคือบ้านหมู่บ้านของพวกส้มโอน่ะ จะอยู่ใจกลางหุบเขาอะเออมีคือคล้ายๆมีกำแพงก็คือเป็นภูเขาเป็นกำแพงรอบๆคือมีความมั่นใจมีความอบอุ่นน่ะ อยู่ที่ไหนก็ไม่เท่าอยู่บ้านเราอะพูดง่ายๆเออเหมือนมันสบายใจเหมือนมีอะไรปก คุ้มครองเราอะดูดิคะ โอเคค่ะเนี่ยดูดิ บรรยากาศดีเวอร์ค่ะ แต่อย่าพูดนะคะ มาหาหอยได้กินหอยไหมไม่ได้กินค่ะ หอยไม่มี คือหอยเชอรี่เนาะหอยเชอรี่ หอยเชอรี่คือที่นี่คือจะสะอาดค่ะ คือเหมือนคล้ายๆว่าถ้าหอยแถวอื่นอ่ะพวกส้มโอไม่ค่อยกล้ากินนะคะ เพราะว่าถ้าหอยแถวตลาดอะไรอย่างเงี้ยเพราะกลัว แต่ถ้าหอยแบบหอยแถวโบแถวแอ่งน้ำอย่างเงี้ยคือมันจะไม่มีอะไรอยู่แล้ว แต่หอยอย่างหอยเขาเลี้ยงนี่คือมันไม่ใช่ตามธรรมชาติอ่ะเออ นะคะสองสาวก็จะรอเนี่ยค่ะบรรยากาศชิลๆน่านั่ง ทีแรกส้มโอว่าจะไลฟ์สดแต่ไม่ได้เอาขากล้องมา
น้ำใสมากเลยดูสิ
น้ำใสมากค่ะ แต่ดูน้ำดำดำมากค่ะ ไอ้อะไรนี่ตอ เออ ตอ ตอ ถ่ายคลิปค่ะถ่ายคลิปจะลงยู ก็แตะแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เห็นคนนะคะ เพราะว่าถ้าคนไม่สวยกล้องจะไม่รับค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศเนี่ยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศบ้านส้มโอจะให้ดูเน้นๆเลยนะคะเนี่ยบรรยากาศ ดีเวอร์ค่ะ ถ้า FC ท่านใดเนาะได้โอกาสผ่านมากกตุ้มกกอกเนี่ยยินดีต้อนรับค่ะมานอนพักบ้านส้มโอก็ได้เออ ยินดีต้อนรับและนอนพักค้างแรมสักคืนสองคืน สุดยอดค่ะบรรยากาศ ไม่อยากให้ดูหน้าส้มโอนะคะ ให้ดูบรรยากาศเนาะ ดูดีเนี่ย แต่อยากจะหันหลังอยู่ค่ะแต่กลัวเรือล่ม <laughs> คุณจิคะกรุณาพายดีๆนะคะ เสียศักดิ์ศรีสถาบันเด็กบ้านนอกหมดนะคะพายเรือไม่เป็นเนี่ย อ่าฮะ ดูดิคะนี่ ก็ถ่ายรูปลงเยอะแล้วค่ะ ดูบรรยากาศเนี่ย เห็นบ้านส้มโอไหมคะดูดูดูมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เนี่ย บรรยากาศ พบค่ำเนาะ บรรยากาศพบค่ำแห่งลุ่มน้ำห้วยกระสะ <laughs> เนี่ยค่ะ อยู่ที่ไหนก็ไม่สู้เท่าอยู่หมู่บ้านของเรา ไปถึงกทมไปถึงต่างประเทศไปถึงที่ไหนก็ตาม ยังไงก็ได้กลับมาตายที่บ้านของเราค่ะ ยังไงก็ไม่สู้บ้านของเราอะเนาะพูดถึงส้มโอก็ผ่านจนไม่รู้จะผ่านยังไงและไปอยู่แถวทุกที่แล้วค่ะ ยังไงก็ได้กลับมาหมู่บ้านกกตูมเหมือนเดิม อันนั้นคือต้นมะกอกค่ะ ตรงนั้นคือต้นมะกอกนะคะนู่นมะกอก มะกอกเราก็ไม่ต้องซื้อค่ะ เก็บอย่างเดียวค่ะ
ออกใส่ส้มตำค่ะ
เก็บมะกอกที่ใส่ส้มตำนะคะ นั่นแหละ เดี๋ยวจะดูให้
มะกอกมันมีหลายชนิดไงต้องระวัง
อะไรนะ ไม่ได้ไลฟ์สดนะ ว่าจะไลฟ์สดแต่ไม่ได้เอาขากล้องมา
ไม่เป็นไร
ลงคลิปเอา อันนั้นคือกระท่อมน้อย คอยรัก ทีแรกว่าจะจัดยันหว่างตรงนี้ค่ะ แต่ก็ขอไอ้นี่เขาไม่มีก้อยหอย เนี่ยค่ะ บรรยากาศสุดยอด สุดยอดมากค่ะ บรรยากาศบ้านส้มโอ เนี่ยค่ะ ไม่อยากให้พูดอะค่ะ เนี่ย อันนี้คือจะแค่ข้างบนนะคะ ข้างบนของอ่างเนาะ ข้างบนของแอ่งเก็บน้ำแต่ถ้าไปดูตรงไอ้ ตรงมันจะพายเรือลงไปอีกนะคะ มันจะเหมือนคล้ายๆเป็นปากฝายน้ำเนาะ พูดถึงฝายน้ำปะ
ฝาย
ฝายน้ำเป็นฝายน้ำ อันนั้นก็คือตรงที่ว่าส้มโอสมัยตั้งเด็กๆอ่ะพากันพูดง่ายๆเนาะสมัยเด็กๆแก้ผ้าแก้อะไรพากันเล่นน้ำตรงแถวนั้นนะคะเนี่ย
เดี๋ยวฉันออกไปก่อน
ก็ดึงเชือกกันไปด้วยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ฉันใส่รองเท้าก่อนค่ะ
ก็เนี่ยสมัยเด็กๆก็พากันตอนนั้นไปดายหญ้าเพื่อนอีกคนนึง ต้องพายเรือไปนะคะ เพราะว่าไม่มีถนนเนี่ย อันนี้ก็คือต้นมะกอกค่ะ ใกล้จะถึงฤดูไข่มดแดงแล้วค่ะ แล้วก็ผักหวานแล้วมาเก็บกันนะคะ เนี่ย อันนี้คือต้นมะกอก
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ
ลงได้ไหมอะน้ำจะมาถึงเท้าฉันแล้วอะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
หรือเรือก็ได้ออกอีก และไม่รู้จะเอามาทำไมว่าผักกันจอง
ต้มอร่อยนะ
โอ้ย แสดงไม่มีหอยเลยเหรอ
มีอยู่สองกระปุก
เอาเถอะ ไม่เก็บขึ้นนะทั้งนั้นเฮ้ยเดี๋ยว อุ้ย น่าจะเอาทางฉันเข้าก่อนฉันก็คิดผิดที่มานั่งทางนี้
นั่นน่ะสิ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ3 คน3 สาว 4 สาวที่สเกิร์ต
เฮ้ยทำไมมึงลงใหญ่จังเลยวะ
อะไรนะ
เฮ้ยจำใหญ่จ้ะ โทรศัพท์ฉัน
เนี่ยนะคะมาดูมะกอกนะคะเอาอะไรมาหมดหรือยัง
เฮ้ยเอามาคุณถามหาคุณการ
สวัสดีค่ะอันนี้
สวัสดีค่ะ
สุภาพรสอนการค่ะ
จากกาฬสินธุ์นะคะ
โอ้ย
รายงานตัวเป็น
อันนี้ก็จันดีสิพยอมค่ะ อันนั้นก็จิราวันเดี๋ยวเรามาดูมะกอกนะคะมะกอกที่ใส่ส้มตำ ไม่ได้ไลฟ์สดว่าจะไลฟ์สดแต่ไม่มีขากล้อง ก็เลยไม่ไลฟ์สดมะกอกจะเอาไหมอะ มะกอกจะเอาไหมเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าผลมะกอกเนี่ยบ้านส้มโอจะไม่ค่อยซื้ออะไรนะคะเนี่ยมะกอกเต็มอยู่เนี่ย ดูดิคะ มะกอกที่เขาใส่ไอ้ ส้มตำอะค่ะเนี่ย นี่ดูนะคะ เนี่ย มะกอกมีสองต้นค่ะ ต้นนุนด้วย เนี่ยแหละ หมู่บ้านส้มโอเนี่ยอันนี้ก็คือหน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อันนั้นก็คือหน่อไม้ไล่พวกนั้นอะเนี่ยแหละค่ะ คือเราไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหน เนี่ยบรรยากาศบ้านส้มโอเนี่ย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะ ก็คิดถึงส้มโอก็คิดถึงพวกพี่ๆ FC พวกนานาป้าๆน้องๆ FC ที่น่ารักทุกท่านคิดถึงค่ะถึงมาทำคลิปกะว่าจะไลฟ์สดเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวส้มโอจะไลฟ์สดเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ love love ค่ะ